ตอนแรกเราก็รดน้ำมากเกินไปนะครับ มันก็เป็นโคนเน่าง่ายๆเลยเนาะ มันเสี่ยงการเป็นโคนเน่า
เขาระบายน้ำได้ไม่ค่อยดี
ระบายน้ำได้ไม่ค่อยดี
ตอนเด็กแปลงเนี้ยเป็น รากเน่า
เดี๋ยวไปดูอีกดินนึงนะครับ เป็นดินเขา หลายคน คุยกันเหลือเกินอ่ะ เรียกว่าดินภูเขาไฟ ดีเหลือเกิน ก็ตรงที่ผมอยู่นะครับ ประเทศไทยมันมีภูเขาไฟไหม ไม่มีหรือเปล่า มันไม่ใช่ญี่ปุ่นนะ เห็นไหมทุกท่าน เนี่ยเห็น อันนี้ผมไม่ได้จัดสวนหรือเอาหินมาเรียงไม่ใช่นะนี่มันธรรมชาตินะนี่
มีเฟี้ยวกว่านี้ มีแบบว่า ปลูกอยู่ข้างกองหินเลย
แต่เดี๋ยวก่อนรับชมท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตาม สามารถกดติดตามเกษตรหรรษาไร่สีทองได้ตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปเลย และกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปของเรานะครับ สวัสดีครับ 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 ก็ ที่ค้างคากันไว้เมื่อ EP ที่แล้วเนาะ เกี่ยวกับเรื่องดินอีก2ชนิดที่เหลือ นะครับ เกี่ยวกับการปลูกมะละกอที่เราจัดอันดับกันไว้เนาะ มาดูอันดับนี้ก่อน นะครับ ดินอีกชนิดหนึ่งที่แปลงที่ผมที่มีนะครับ แล้วก็ มันปลูกแล้วผลมันแตกต่างทั้งที่เราลดน้ำเท่ากันอะไรเท่ากันอยู่ในแปลงเดียวกันห่างกันไม่ถึง1เมตรนะครับผม
29
29นะครับ ก็ ตรงนี้ดินตรงนี้ก็คือดินเหนียวนั่นเองนะครับ มันไม่เชิงเหนียวแบบว่าเราปั้นไหปั้นชามแบบ เครื่องสังคโลกเลยมันไม่เชิงขนาดนั้น อันนั้นเป็นหินแบบ อันนั้นตักไปขายเถอะอันนั้นนะตักดินไปขายให้เขาปั้นดินเผาเถอะนะครับ แต่อันเนี้ยความเหนียวตรงนี้นะครับ ก็คือแค่ว่าเหนียวประมาณว่ามันมากกว่าดินร่วนนะครับ ดินมันแน่นกว่า เราดูยังไงดินเหนียวไม่ดินเหนียวก็แค่หยิบขึ้นมาแล้วก็ปั้นกระสุนหนังกระติกได้แค่นั้นก็
คือ
จะว่าเหนียวแล้วนะ
ก็เวลารดน้ำเดินก็ติดเท้าอ่ะ
ใช่ติดเท้าติดอะไรนั่นคือใช่แล้วนะ
ติดเท้าเป็นโลอ่ะ
แปลงนี้ของผมเห็นไหม ต้นดินเหนียวนะครับ ต้นมันจะเล็กหน่อยนึงนะครับ มันจะเล็กนิดนึงแต่ถามว่าผลผลิตมีให้เห็นนะมีนะนี่ผลผลิตเขามีให้เห็นเนาะแต่ถามว่าต้นจะเล็กหน่อยไหมต้นจะเล็กนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวให้ดูต้นค่ะ
ลองก้มดู ต้นเขาจะไม่ใหญ่มากใช่ไหมแต่ผลผลิตเขาก็ได้นะ
ต้นเล็กต้นจะไม่ล่ำ
ลองเทียบกับฝั่งนู้นที่เป็นดินแอบร่วนนิดนึงสิโอ้โหอลังการมาก
ฝั่งนู้นน่ะเหรอ
ใช่
ฝั่งนู้นโอ้โห
ดินแอบร่วนนิดนึง
แล้วลูก ห่างกันประมาณ2 ก้าว
<laughs> ตอนนี้มันเป็นสี่แยกของดินเลยนะครับเป็นสี่แยกของดินเลยมันผ่ากลางภูเขาพอดีนะครับทีนี้ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมครับดินเหนียว ดินลูกรังก็อีกดินหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างเหนียวนะครับลูกรังเนี่ย ถ้าใครแปลงใครเป็นดินลูกรังหรือดินถมนะครับผมแนะนำว่าตอนยกล่องนะครับ เราควรเติมสารอาหารพวกขี้วัวขี้ไก่ขี้อะไรก็สารพัดขี้ก็เติมไปสักหน่อยนะครับเติมให้เขาไปเพิ่มเข้าไปนะครับเพราะดินลูกรังพวกเนี้ย สารอาหารมันผมว่ามันอาจจะไม่ค่อยเยอะมันเป็นดินถมไงดินที่ขุดออกมาจากข้างล่างแล้วขึ้นมาถมอะไรประมาณนี้นะครับสารอาหารจะไม่เยอะเท่าดินผิวดินหน้าดินนะครับ
อืม
ทีนี้
เดินเข้าไปข้างในหน่อย
สำหรับดินเหนียวนะครับ เราจะต้องรู้ก่อนว่า ความหนาแน่นเขาเยอะ น้ำเวลาลดน้ำเข้าไปใช่ไหมครับน้ำจะซึมลงไปได้ยาก ใช่ไหมน้ำซึมลงไปได้ยากแต่เมื่อไหร่ที่น้ำมันซึมแล้ว มันก็ออกยากเหมือนกัน ใช่ไหมการระบายน้ำมันอาจจะไม่ดีเท่าดินร่วน ทีนี้ทุกคนจะต้องทราบว่า เวลาลดน้ำนะครับผมแนะนำเลย เวลาลดน้ำดินเหนียวนะ พยายามลดให้มันกระจายบานๆและลดให้นานกว่า เขายังไงกว่าดินร่วน ลดให้นานนะครับผม นานประมาณเท่าดินทรายเลยประมาณนั้นเลยนะครับแต่ไม่ต้องลดบ่อย เข้าใจไหม หน้าดินเขาจะแห้งก็จริงแต่ข้างล่างดินนี่คือเขาอิ่มน้ำมากๆเลยนะครับลดแป๊บเดียวเขาจะอิ่มน้ำแล้วนะครับการระบายน้ำเขาไม่ดีเท่าดินร่วน ฉะนั้นนะครับลดน้ำดินเหนียวนะครับหลายๆคนที่ปลูกมะละกอหรือปลูกพืชอื่นนะครับเอาไปวิธีนี้ไปใช้ได้คือลดน้ำแต่ลดให้นาน ลดให้นานต่อหนึ่งครั้งนะครับแต่เราไม่ต้องลดเขาบ่อยเข้าใจไหม อย่างมะละกอผมลดทุกวันใช่ไหมแต่ดินเหนียวแปลงนี้ผมอาจจะลด25 นาทีหรือ30 นาทีแต่ผมลดวันเว้นวันทั้งที่แปลงอื่นผมลด20 นาทีทุกวันอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
ก็ดูการเจริญเติบโตของเขาค่อนข้างโอเคนะ
ตอนเล็กๆเราเจอปัญหา
มาดูนี่มาดูนี่ โอ้โห ก็ ปั้นลูกกระสุนอะไรได้ง่ายๆเลยนะนี่ ปั้นลูกกระสุนแบบ แห้งแล้วก็ปาหัวแตกเลย
ตอนเดินฉีดยาพ่นยานี่คือ
ติด ติดเต็มเท้าครับ
ติดเป็นกิโลอะค่ะ
ตอนเด็กๆนะครับแปลงที่เป็นดินเหนียวนะครับผมก็ตอนแรกเราก็รดน้ำมากเกินไปนะครับมันก็เป็นโคนเน่าง่ายๆเลยเนาะ มันเสี่ยงการเป็นโคนเน่า
เขาระบายน้ำได้ไม่ค่อยดี
ระบายน้ำได้ไม่ค่อยดีนะครับผม
ตอนเด็กแปลงเนี้ยเป็น รากเน่าโคนเน่าเยอะ
ค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะโคนเน่าดีกว่าไม่ใช่รากเน่าโคนเน่าเพราะรากเน่ามันคนละเคสคนละโรคกัน ถามว่าปลูกได้ไหม ก็มะละกอปลูกได้นะ ผมว่าก็ไม่ได้เลวร้ายนะแต่แค่เรารู้จักวิธีการรับมือเขาแค่นั้นเองนะครับผม แล้วพอฝนตกหนักๆนะ ไอ้แปลงนี้แหละครับ ปัญหาเลยนะครับโอ้โห แป๊บเดียวใบเหี่ยว ใบเหลืองก่อนเพื่อนเลยนะครับดินพวกนี้นะครับมันอุ้มน้ำแล้วก็ พอฝนหยุดนะครับอย่าเพิ่งรีบรดน้ำทันทีทันใดนะครับรอให้มันแห้งเลยให้มันแห้งสักวันสองวันเลยนะครับก็จนกว่ามั่นใจว่าดินเขาแห้งจริงเราถึงจะเริ่มรดน้ำใหม่เป็นการฆ่าเชื้อในดินด้วยไม่งั้นโรครากเน่าจะตามหาโรคไฟท็อปโรควุ่นวายเชื้อราลงรากวุ่นวายนะครับเสริมนิดนึงนะครับแปลงนี้เนาะ ก็เวลาเขาโตนะครับถามว่าการเจริญเติบโตเทียบกับดินร่วนแล้ว ห่างกันเป็นหลัก ครึ่ง2 อาทิตย์เหมือนกันนะ
จริงๆเกือบเดือน
แต่ไม่ถึงขั้นเดือนเนาะแต่ไม่ถึงขั้นเดือนแต่ประมาณห่างกัน2
มัน
อาทิตย์เลยนะ
จะเห็นชัดตอนประมาณอายุประมาณ3-4เดือนอะ
เห็นชัด เห็นชัดตอนคัดเพศอะแปลงนี้จะคัดเพศได้ช้ากว่า
อ่าใช
ดูตอน่นี้นะครับแปลงที่ดินดีๆจะคัดเพศได้ก่อนนะครับผมก็ประมาณนี้ ต่อไปเดี๋ยวไปดูอีกดินนึงนะครับเป็นดินเขา หลายคน คุยกันเหลือเกินอ่ะ เรียกว่าดินภูเขาไฟ ดีเหลือเกิน ก็ตรงที่ผมอยู่นะครับ ประเทศไทยมันมีภูเขาไฟไหม <laughs> ไม่หรือเปล่า มันไม่ใช่ญี่ปุ่นนะ <laughs> เอาเป็นดินภูเขาแล้วกันคงไม่ถึงขั้นภูเขาไฟเข้าใจไหมดินภูเขา ผมไม่ใช่ดินภูเขา ผมเป็นหินภูเขาเลย แล้วก็เป็นมะละกอ ไม่ค่อยมีใครเขาทำกันเป็นมะละกอที่ปลูกบนหิน
หินนี่หินทำครกเลยนะ
หินจริงๆเลย
<laughs> เขามาซื้อไปทำครกเลยนะ
ไปดูกันไป ไปดูกันไป
เดี๋ยวไปเดินกันค่ะ เดินออกไปห่างกันประมาณ
เนี่ย50 เมตรเจอละ ตรงนี้จุดที่ยืนอยู่นะครับ ตรงนี้คือจุดศูนย์กลางของ เขาเรียกว่าอะไรภูเขาหิน ผมก็พยายาม ไถถนนให้มันอยู่บนยอดของภูเขาหินนะแต่มันก็ยังมีปีกซ้ายปีกขวานะครับเดี๋ยวมาดูกัน เห็นไหม ทุกคนจะเห็นหินเต็มเลย เนี่ย
ไม่น่าจะปลูกอะไรได้
ดูดิ หินทั้งนั้นเลย ทุกคนดู เห็นไหม หินทั้งนั้นเลย รถไถเขาไม่ยอมไถให้อ่ะนึกดูดิว่ากลัวเขาใบผานแตกนะ ดูต้นนี้ เห็นไหม โอ้โห นี่ หินทั้งนั้นเลย เห็นไหมทุกท่าน เนี่ยหินอันนี้ผมไม่ได้จัดสวนหรือเอาหินมาเรียงไม่ใช่นะนี่มันธรรมชาตินะนี่
มีเฟี้ยวกว่านี้ มีแบบว่า ปลูกอยู่ข้างกองหินเลย
อันนี้ก็มี
ไม่มันจะมีที่ปลูกอยู่ข้างก้อนหินใหญ่ๆเลยอะ
นู่นปะ เห็นปะ
ข้างใน
นี่ฮะตรงนี้ก็มี มาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่
ทั้งนั้นแหละที่เห็นแหวกๆนี่คือพยายามแหวกใส่ปุ๋ยให้เขา
อ่ะทั้งนั้นเลยครับทั้งหมดเนี้ยครับ ล็อกนี้ทั้งล็อกนะครับประมาณ100 กว่าต้นนะ 100 กว่าต้น
นี่ไงนี่ไง
ในหินใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะทุกคน
ก็นึกเดือดลากไปเขาก็ ชนตึมตั้มตึมตั้มอะ
โอ้โห นั่นเลย บางอันที่เราพอจะยกได้แล้วก็ยกออกมานะครับ
สภาพต้นก็จะ
เห็นไหมครับทุกคน
เล็กกว่าแปลงนู้นอีก
พอสังเกตได้เห็นไหม ทุกคนเดี๋ยวไปดูตรงนู้นเลยเดี๋ยวก้มมองจะเห็นชัดเจนนะครับไปดูโต๊ะไปดูที่มุมข้างบนแล้วก้มมองนะครับ เห็นไหมเห็นชัดเจนไหมเห็นชัดเจนไหมครับว่า แปลงที่ปลูกที่หินนะครับ เงื่อนไขแบบสภาวะการเจริญเติบโตเขาผมบอกตรงนะ ไม่โอเคเลย นะครับไม่โอเคตรงที่ ตอนแรกมันจะโตช้ามากคือรากของเขาอ่ะเขาไม่สามารถที่แบบชอนชัยได้แบบอิสระไอ้ชัยไปตรงนี้ไอ้เจอหินมันก็ต้องเสียเวลาหลบไอ้ชัยไปตรงนี้เจอหินก็ต้องเสียเวลาหลบใช่ไหมครับทีนี้ต้นของเขานะครับ ค่อนข้างที่จะ ผอมแล้วก็สูงชะลูดนิดนึงเนาะ
เหมือนต้นแขกนวลเลยอะ
ใช่มันค่อนข้างจะผอม แล้วก็ผลผลิตของเขานะครับบอกเลยว่าดกไหมผมบอกเลยว่า
หลอมแหลมมากเลย
มันหลอมแหลมมากเลยมัน มันไม่ได้ดั่งใจเราดูดิดูดิ ใช่ไหม ก้มดูเห็นไหม มันจะไม่ได้ดั่งใจเราสักเท่าไหร่นะครับแปลงหินนะมัน เห็นไหม เห็นไหมครับ
มันโตไม่สม่ำเสมอด้วย
ไม่สม่ำเสมอเลยนะครับแปลงหินนะครับถามว่าทำไมผลผลิตถึงเป็นอย่างนี้และการเจริญเติบโตของเขาทำไมถึงช้าผมบอกตรงเลยนะ เฮ้ยกลางวันนี่มันร้อนมากเลยนะตรงเนี้ยหินนะครับเวลามันโดนแดดอะไรมันเก็บความร้อนสุดๆเลยนะครับแล้วมะละกอถามว่าเป็นพืชที่ชอบร้อนไหมมะละกอไม่ชอบยิ่งดอกยิ่งอะไรพวกนี้นะครับอาจจะเพี้ยนได้เยอะเยอะกว่าแปลงอื่นๆเลยแหละครับ
ร่วงหมด
ทีนี้เวลาผมรดน้ำใช่ไหม มันไม่ค่อยเจอดินนะท่านผู้ชมดินมันน้อยสารอาหารในดินมันน้อยอ่ะ
น้ำไหล
น้ำมันก็ไหลลงนะครับซึ่งแปลงหินเนี่ย
หญ้าก็เยอะ
น้อย เขาไม่ค่อยปลูกกันแต่ผม ห้าวแล้วผมอยากจะทดลองด้วยแล้วก็ผมก็คิดว่า อย่างน้อยดีกว่ามันเสียพื้นที่เปล่าๆเราทำไปเราทดลองไปอย่างน้อยก็ให้ผลผลิตบ้างนะครับก็เป็นอะไรที่โอเค แต่ถามว่า ประทับใจไหมไม่ประทับใจแต่ถามว่าปลูกได้ไหมก็ถ้าใครมีที่ดินแล้วมีหินแบบนี้ทั้งแปลงนะ ไม่แนะนำให้ปลูกเลย
เออขุดหินขายน่าจะ
<laughs> ขุดหินขายทำครกดีกว่า
<laughs> ขุดหินขายน่าจะ work กว่า พอมันไม่อุ้มน้ำแล้วอะน้ำมันก็จะไหลลงร่องหญ้าจะเยอะมาก
ใช่ไหลไปเลยแล้วไม่รู้มันไปไหนนะครับแล้วก็การเจริญเติบโตของเขาไม่ดีเท่าดินนะครับตรงนี้หินเยอะมากเลยนะ
น้ำก็ไหลค่ะไหลไปเลยแล้วก็หญ้าก็เยอะ
โอเค
ตอนเล็กๆเหรอ
การรดน้ำแปลงนี้นะครับเต็มที่เลยอยากลดเท่าไหร่ก็ลดเพราะว่า ยิ่งกว่าทรายอีกนะ มันไม่รู้น้ำไปอยู่ไหนหมดนะครับผม แต่ต้นโตได้นี่เขาถือว่าโอเคการเป็นโรคเน่าโคนเน่าไม่ค่อยเจอเลยนะตรงนี้ไม่ค่อยเจอ
ไม่เจอค่ะ ไม่เจอ
เนี่ยค่อนข้างโอเคค่อนข้างโอเค แปลงหินนะ
แต่ต้นเมียจะเยอะต้นที่รอดจะสตรองมาก
ลืมบอกไปแปลงหินนะครับต้นที่รอดนะครับส่วนใหญ่เป็นต้นตัวเมียทั้งนั้นเลย มันต้องเป็นต้นตัวเมียอย่างที่เรารู้กันนะครับ
แปลงนี้จะมีประมาณ3-4ต้นอ่ะนู่นนู่นนู่นก็มี
อย่างที่เรารู้กันก็คือต้นตัวเมียมันจะแข็งแรงกว่าต้นตัวผู้ใช่ไหม
นู่นเมีย
มันจะหาอาหารเก่งกว่าแล้วมันก็รอดโอกาสรอดมันสูงกว่า ยอด ต้นก็จะประมาณนี้
ข้างหลังก็เมีย
ใช่ลูกก็เมียครับ เมียเยอะครับ
แล้วตรงนู้นหนักเข้าก็คือไม่ได้ไถ
ตรงนั้นก็คือรถไถไถลงไปไม่ได้เลยนะครับข้างล่างเป็นหินแบบเป็นหินก้อนใหญ่ๆแบบที่รถไถไม่สามารถไถได้เลยอะนึกออกไหม ข้างล่างเนี่ยเป็นหินก้อนยักษ์เลยรถไถไม่ไถแต่ผมฝืนปลูกสรุปว่าต้นแคะแก่นอยู่ได้ประมาณนั้นแหละ
ไม่โตไปกว่านี้แล้ว
<laughs> ไปดูไปดูไปดู
ให้ปุ๋ยอะไรก็ไม่รับแล้วอะเพราะมันแน่น
นี่ไง นี่ไงที่ผมบอก
ไหนไหน <laughs> ใจดำไหม
เห็นไหม ใจดำไหม
ข้างล่าง
ทุกคนถามว่าผมใจดำไหม
คนขุดหลุมอะ
ดูดิเนี่ย เขาน่าจะก้อนขนาดเนี้ย <laughs> นี่ท่านผู้ชม เห็นไหม แล้วมันเป็นร่องพอดีแล้วรถไถเขาไม่ไถให้อ่ะเป็นหินอย่างเงี้ยเต็มเลยนะครับ
แต่เราก็ปลูกจ้ะ
ใช่แต่ผมก็ปลูกได้
มันก็
ดูตรงนี้ นะครับเต็มเลยนะ น่าจะก้อนเดียวก้อนนั้นแหละมั้ง ใช่ไหม
โหถ้าจะก้อนใหญ่ขนาดนี้
ใช่ก้อนนั้นแหละ แล้วก็ลามมาถึงตรงนี้ด้วยเห็นไหม
นี่เก่งปะล่ะ
นี่เราปลูกบนหินเลย เราไม่ธรรมดา
ปลูกบนหิน
เห็นไหมครับ เราเจอกันโอเคครับเดี๋ยวไปสรุปบน
เข้าร่มเดี๋ยวเราเข้า ไปพูดในร่ม
สรุปเลยนะครับผมก็ ดินแต่ละประเภทนะครับ สามารถปลูกมะละกอได้ยกเว้นทะเลทราย ที่ประเทศอียิปต์นะครับอันนี้ ปลูกไม่ได้นะผมบอกตรงนะครับไม่น่าปลูกได้แต่นอกจากนั้นนะครับก็ ถ้าไม่เกินไปถึงขั้นดินเหนียวที่ปั้นดินเผาเลยอย่างเงี้ยนะครับก็ผมว่าสามารถปลูกมะละกอได้นะครับสังเกตดีๆนะครับดินอะไรที่จะปลูก มะละกอได้ เป็นดินที่มีหญ้าขึ้นจบ ดินอะไรก็ตามที่หญ้าขึ้นคุณสามารถปลูกได้ pH ส่วนใหญ่นะครับผมว่าอาจจะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ยกเว้น ที่ดินที่เคยปลูกต้นยูคามาก่อนแค่นั้นเองตรงนั้นจะลำบากเพราะว่าต้นยูคามันใบมันเป็นกรดไงใช่ไหมมันตายหมดแล้วหญ้าก็ไม่ขึ้นนะครับตรงนั้นนะไม่ work นะครับแต่ถ้าที่อื่นนะครับเคยปลูกมันปลูกข้าวโพดปลูกอะไรมาก่อนแล้วหญ้าขึ้น
ค่ะ ใช่
นั่นคือจบละ
แต่
ปลูกได้
ที่อันนี้เป็นลักษณะของดินเนาะแต่ถ้าเป็นลักษณะภูเขาหรือว่าที่ลาดที่ลุ่มก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ใช่ อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวจะมี EP หน้าจะทำให้แล้วกัน ที่ลุ่ม ที่ระนาบเลย ที่เอียงนิดนึง แล้วก็ที่ที่แบบว่ามันเป็น เขาเรียกว่า slope เหรอ
เขาอะปลูกบน เขาเลยอะ
slope and แล้วก็ slope อย่างเงี้ย มะละกอโตไม่เหมือนกัน
โอเคเดี๋ยวค่อยพูด EP หน้า
เข้าใจไหม เอียงนิดๆนะครับพื้นเอียงนิดๆแบบนี้แบบนี้แบบนี้ หรือว่าเลี้ยหรือว่าราบเลยหรือว่าขึ้นไปแล้วมันก็จะเป็นเนินอย่างเงี้ยหลังเต่า หรือว่าแอ่นเป็นโค้งอย่างนี้ การเติบโตไม่เหมือนกันและแบบไหน ไม่ควรปลูกเลยแทบไม่โตเลยผมมีมาบอกด้วยนะครับผมมันเกี่ยวข้องนะมันเกี่ยวข้องจริง
จ้ะแต่ EP หน้าเนาะ
EP หน้า
โอเค
EP หน้าไหนไม่แน่ใจนะ
ก็ <laughs> อันนี้ก็คือ ดินหลากหลายแต่ว่าอยู่ที่การดูแลรักษาเจริญเติบโตได้ไม่เท่ากันแต่ เราก็ทำให้มันโตไล่ๆกันได้
ทำให้มันโตได้ครับเราก็ต้องฝืนก็ต้องอัดเขาต้องเพิ่มเติมเขาพิเศษนิดนึงถ้าดินไม่สมไม่ perfect ใช่ไหมเราก็เพิ่มส่วนอื่นเพิ่มปุ๋ยเพิ่มน้ำเพิ่มฮอร์โมนเพิ่มอะไรไป
เราจะรู้จักดินและต้นเราดีที่สุด เนี่ยดูดิว่าต่างดินแต่เราสามารถดูแลให้มันโตเท่าๆกันได้แต่ดูแลไม่เหมือนกันนะ
ดูแลเหมือนกัน
เดี๋ยวจะไปให้ดูตรง center จุดศูนย์กลาง
นี่คือสี่แยกนะครับสี่แยก
สี่แยกสี่แยก เหมือนอยู่เหนืออีสานใต้ <laughs> สี่ภาค
ดูเลยครับ
อันนี้คือภาคดินร่วน
นี่คือไร่ผมนะนี่แหละคือไร่ผมนี่คือจุดศูนย์กลาง center ไร่ผม
อันนี้คือภาคดินเหนียว เงี้ยว เออฝั
ฝั่งนู้นก็ทรายไป่
งนี้เป็นดินหิน
นี่เห็นหมดอะเกือบหมดเลย
ต้นยังไม่ชิดกันเนาะ
ใช่ใช่
แต่เราก็พยายามดูแล แล้วเขาก็โตมาไล่ๆกันละ
ใช่ ก็ถือว่าโอเคครับเราก็ยังสามารถได้ขายผลผลิตอยู่ดี โอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมกด ติดตามผมนะ ไม่ต้องให้อะไรผมก็ได้กดติดตามผมก็พอนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยมันก็เป็นอะไรที่ดีนะครับวันหน้าไม่รู้นะครับผมอาจจะมาแจกไอ้หมวกก็ได้นะอยากได้หรือเปล่า <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค บ๊ายบาย